ทำไมตอนเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นใหม่ๆเซนเซถึงสอนให้จำฮิรางานะเลยคะเออนะคะทำไมคะ <laughs> เออโรมันจิได้ไหมได้นะคะเซนเซว่าโรมันจิก็มีประโยชน์เวลาเราพิมพ์แป้นพิมพ์เป็นตัวโรมันจิอ่าแต่ว่า เออถ้าเราจะเอาไปต่อยอดไปเรียนเอ่อไปเรียนพวกไวยากรณ์อะไรเงี้ย โรมันจิไม่พอนะคะเพราะจะไม่มีตำราไหนใช้โรมันจิสอนเราไปตลอดได้นะจะมีแค่ระดับต้นๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวฮิรางานะสำคัญเซจึงสอนเป็นอันดับต้นๆนะคะถ้าเรารู้ฮิรางานะแล้วจะมีประโยชน์ยังไงนะคะเออในคอร์ส เอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งนี้นะคะถ้าเรารู้ฮิรางานะแล้วเราสามารถที่จะเอ่ออ่านหนังสือเรียนได้สะกดคำศัพท์ได้นะคะเอ่อหนังสือเรียนตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นเอ่อนี่เลยละกันมินนะนะคะ ถ้าเราอ่านฮิรางานะได้คล่องอ่านได้แม่นนะแม้ว่าเราจะเจอตัวคันจิใช่ไหม เอ่อคันจิตัวไหนก็ยังอ่านไม่ออกแต่ตัวคันจิก็แนะนำให้ฝึกเรียนด้วยนะคะ เราสามารถอ่านตัวข้างบนได้เขามีตัวฟุริงานะก็คือตัวฮิรางานะเล็กๆที่เขียนไว้บนคันจินะคะเพราะฉะนั้นรู้ฮิรางานะจำฮิรางานะได้ยังไงก็รอดแน่นอนเราสามารถอ่านฟุริงานะบนคันจิได้นะคะแล้วก็ถ้าเราไม่เรียนฮิรางานะเนี่ยแล้วเราเขียนเป็นตัวคาราโอเกะทับไปอ่ะมันมันจำยากนะแกเราจะจำเป็นตัวภาษาไทยอ่ะเหมือนเราจำเป็นภาษาไทยปะเหมือนเรานั่งเรียนภาษาไทยปะเราเรียนญี่ปุ่นค่ะเรียนภาษาญี่ปุ่นก็ เวลาเราจำศัพท์เราใช้ตัวภาษาญี่ปุ่นไปเลยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวคาราโอเกะไปตลอดโดยไม่ใช้ตัวฮิรางานะเลยเนี่ยนะ คือเสียงมันเหมือนกันเยอะอะ <laughs> เออแล้วเราจะแยกยังไงนะคะ บางคำอะเสียงมันออกเสียงเหมือนกันใช่ปะแล้วเราเขียนเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยเรานึกภาพไม่ออกนะคะมันก็เลยทำให้แบบมันจะตีกันในหัวไปหมดเลยนะคะอืมแล้วก็ถ้าเราไม่เข้าใจหลักไวยากรณ์นะไม่รู้ฮิรางานะไปอ่านไวยากรณ์ไม่เข้าใจหรอกนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจหลักไวยากรณ์เราก็ตันนะคะไปไหนไม่รอดนะแล้วก็ เราจะพูดได้ แต่ว่าเราจะเขียนไม่ได้ไง <laughs> นะฮิรางานะเนี่ยเออก็คือใช้เขียนใช้อ่านนะเนาะแต่ถ้าหนูบอกว่าหนูไม่เรียนฮิรางานะ เออหนูเรียนแต่โรมันจิหนูเรียนแต่ตัวคาราโอเกะ หนูพูดได้ไหมใช่พูดได้แต่จะบอกว่าพูดได้แค่พื้นฐานผิวเผินนะเราจะพูดแบบลึกๆเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาเราพูดเนี่ยเราต้องใช้รูปประโยคใช้หลักไวยากรณ์มันต้องมีการจดการบันทึกใช่ไหมคะแล้วถ้าบันทึกด้วยตัวภาษาไทยเนี่ยมันก็จะทำให้ช้านะไปไม่ได้นะสื่อสารกับใครเขาก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมบางทีเราพูดได้ฟังได้แต่แบบเฮ้ยฟังไม่ทันน่ะอยากให้เขาช่วยเขียนให้หน่อยยังไงคนญี่ปุ่นก็ต้องเขียนเป็นอย่างน้อยก็เป็นฮิรางานะใช่ไหมคะเพราะนั้นเสียว่าประโยชน์ในการเรียนฮิรางานะเนี่ยเป็นพื้นฐานเลยอะเป็นพื้นฐานสำคัญในการแบบต่อยอดภาษาญี่ปุ่นขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มนะคะเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นแนะนำให้เริ่มฝึกจากตัวอักษรฮิรางานะในคอร์สนี้เลยนะคะมีของมาขายด้วยจริงๆเป็นคอร์สฟรีนะคะไม่ขายนะไม่ขาย เออเป็นคอร์สภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานนะคะน้องๆลงเรียนได้ฟรีเลยนะคะแล้วก็มีไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้แจกด้วยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะหรือว่าทักมาใน ไลน์ aoysensei นี้ได้เลยก็ฝากไว้ใครที่สนใจมาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยกันก็มาเลยมาเลย พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอยากให้เซนเซทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะ สงสัยเรื่องไหนอยากให้เซนเซช่วยเคลียร์ให้หน่อยอ่าก็บอกกันมาได้เลยสำหรับวันนี้เซไปก่อนแล้วจ้ามาตะคอนโดเจอกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ